สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีสาวดอยคนหนึ่งนั่นแหละ ก็ลงมาจากดอยมาทำงานอยู่ร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เดือนหนึ่งถึงก็กลับบ้านทีว่างั้น สาวชาวดอยก็ทำงานอยู่ร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟมีอยู่วันหนึ่งมีแขกชวนเธอกินเหล้า แขกก็สั่งรีเจนซี่มากิน พอกินเหล้ากันไป แขกนี่ก็ตั้งใจจะมอมเธอว่างั้นเถอะเธอก็เกิดอาการมึนเมา หญิงสาวชาวดอยก็เมามากเมาจนไม่รู้ตัว ไอ้แขกคนที่มอมเหล้ามันก็เลยพาสาวชาวดอยคนนั้นไปโรงแขก หลากหลายคน ซึ่งข่มขืนสาวดอยคนนั้นกันใหญ่พอสาวดอยส่างเมา ก็ปวดและก็เจ็บระบมอวัยวะเพศของเธอ เธอจึงไม่มาทำงานเป็นเดือน พอเดือนต่อไปเธอก็มาทำงานที่เดิมเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนเดิม แล้วก็มาเจอแขกกลุ่มเดิมไอ้แขกกลุ่มเดิมก็สั่งรีเจนซี่มานั่งกินเหมือนเดิม แล้วก็ชวนเธอมากินเหล้า สาวเจ้าสะบัดหน้าหนีแล้วก็ตอบไปว่า ช่างไม่กินเลยจริงซี่แล้วค่ะ เมารีเจนซี่แล้วเจเหลือเกิน